ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมสร้างเต๋าเนาะครับโยช่องเต๋าสายกลางเนาะครับกะสำหรับคลิปนี้เนาะครับสิมาทุกคนมาเบิ่งวิธีการอัดบั้งไฟ4หุนเนาะครับ4หุนขนาด17เซนเนาะครับนี่พาทุกคนมาเบิ่งบล็อกเนาะครับบล็อก4หุน นี่
เตรียม
อันนี้ท่อ4หุนบ่
4หุน20เส้น
อัดไอ้ตัด20เซน
แม่นตัด21เส้น
ตัดจากเซน ตัวนี้บล็อกเดี๋ยวจาก
บล็อกใหญ่กว่า17เส้น ตัวนี้บล็อก17เส้น
มีบล็อกสองอัน
บล็อก2อัน
ฮะ
บล็อก2อัน
อ๋อนี่เนาะครับพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆเลยบ่
แม่น
<laughs> ตัวนี้เอาให้ปักไอ้ผาประกบมันดิ
ประกบ
ประกบตัวนี้เนาะครับนี่เบิ่งก่อนตัวนี้4หุนหน่อย
4หุนขนาด17เส้น
4หุน17เซนอันนี้ไอ้หัวบล็อก เฮ็ดเองบ่ง่ายๆเลยเนาะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่มาแปะแบบนี้เนาะ นี่เนาะครับแปะแบบนี้ ตัวนี้หัวบล็อก
แม่น
ตัวนี้ฝาประกับ ปิดจังซี่เอาน็อตยึดสองหางบ่
แม่น
ตัวนี้ น้อยๆเนาะครับกระทัดรัดดีเนาะครับพี่น้อง เวลาสิใส่อาจจะสิแงะปล่อยลงไปเลย
แม่นปล่อยลงไปเลยตัวนี้ก็
เอาตัวนี้คือมันใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่าเนาะครับ
ตัวนี้มันจะสอดลงมาอย่างนี้
วิธีใส่จังซั่น
แม่นดันเข้าไป ความ มันพลิก
มันชอบตกบ่ มันหน่อยเด้นี่เนาะ ตัวนี้เวลาอัดไปแล้ว เบ้ยฮะ ตัวนี้เวลาอัดไปแล้วมันตัวนี้สิใหญ่กว่าบ่ น้ำหนักสิหลายกว่าอ้วนกว่ากันบ่
ที่อ้วนกว่ากัน
อ๋ออ้วนกว่ากันเพราะมันใส่ทรายหลายวิ มันสิกว้างเนาะครับนี่
มันขึ้นอยู่กับ เฮาขึ้นไม่แรงจากเทือคันขึ้นไม่แรงหลายมันก็สิอ้วนคือกัน
อ๋อแต่ว่าผมว่ามันก็สิสู้ตัวนี้บ่ได้เนาะครับต
ส่วนตัวนี้มันตัวนี้มันไม่มีพื้นที่กว้างทำให้การขยายตัวของท่อ
ัวนี้มันกว้าง อ๋อนี่ทราย
แม่นไส้
เดี๋ยวผมสิพาให้ป๋าเพิ่นอัดให้เบิ่งนำเนาะนี่ใส่หัวบล็อกใส่ท่อใส่หยังแล้วเนาะครับนี่ มันจอกทรายโชว์เบิ่งเลยเนาะครับนี่ นี่เนาะครับพาเบิ่งไอ้นี่ให้ป๋าเพิ่นจอก ทรายก่อนเนาะครับนี่มาไอ้เบิ่งแท่นง่ายๆเนาะครับนี่ ตัวนี้ฮอด ประมาณจักเซนนี่ ฮอด60 70เซนบ่ประมาณนั้นมั้งเนาะ บล็อกต่ำบล็อกต่ำ บล็อกต่ำบล็อกน้อยเนาะครับนี่โอ้ แบบแม่แรงตัวนี้เฮ้ยตัวป๋าแม่แรงจักตันนี่
แม่แรงเขาเอามาให้ โอ้โหจาก
วัดเลย
50เส้น
50เซนเนาะครับพี่น้อง แม่แรงตัวนี้ก็3ตัน5ตัน
ประมาณนั้นละ
เนาะ นี่นะครับนี่โอ้ยง่ายๆเลยครับนี่อัด4หุนหน่อยเนาะครับนี่ สากนี่สาก ก็หลายตัวอยู่ เอาเวลาอัดดินี่บ่แมงจอกขี้เกียจ
แม่น
อ๋อเอาฝาย <laughs> ลอยจอกเลยเนาะครับพี่น้อง
ไฟเอ็มร้อยไฟเอ็มร้อย
ง่ายๆเลย ป้าว่าเอาง่ายๆเลยนะฝายลอย เดี๋ยวให้เพิ่นใส่ทรายก่อนเนาะครับ เดี๋ยวสิให้เพิ่นอัดให้เบิ่งขี้เกียจครับผสมไว้แล้วเนาะ
เกียร์ก็จะมีหัวเผา
หัวเผาใส่จักสัตว์
ตัดเดียว
หัวเผาสัตว์เดียว โอ้กระแทกแน่นๆเลยบ่ใส่
แม่น
ใส่ทีเดียวเต็มเลยบ่บ่ต้องใส่อีก
แต่ทีเดียวเลย
ใส่ทีเดียวเลยบ่
แม่น
นี่ครับป๋า สิเกษียณราชการแล้วก็ยังมักอยู่เนาะป๋า <laughs> ใจมักเนาะครับพี่น้องทราบบั้งไฟเนาะครับนี่60
ใจมากใจมาก
70แล้วก็ยังมักบั้งไฟอยู่เนาะครับพี่น้อง โอ้สาก เพิ่นก็มีหลายอยู่
ตัวนี้สากตำมือ
โอ้สากตอกมือ
แม่น
ให้ตอกมือตอกตัวไหนใส่บล็อกนี่บ่
บ่ตอกมือกับตอกใส่มันจะมีบล็อก
อ๋อ
ขาบล็อกนี่นะบล็อกหัวมันนะ
เออ
บล็อกหัวตอกมือ
บล็อกหัวตอกมือเอามีอีกบล็อกหนึ่ง
แม่นมีอีกบล็อกหนึ่งตอกมือ
อ๋อเออไว้ถ่ายคลิปหนึ่งก่อนให้ ตัวนี้สิใส่ เคาะใส่มันแน่นเลยบ่
เคาะไส้แน่นทีเดียวเลยนี่
โอ้แน่นทีเดียวปวดมากผมว่ามันสิบ่แน่นบ่ แน่นหลายก็บ่ดี
แม่นแน่นหลายกับบ่บน
อัดบ่ขึ้นอีก
แม่น
<laughs> โอ้ใส่ย่างห้องเนาะครับ ตัวนี้เป็นย่างในรถเนาะห้องไว้
ไหนมันจะมีกันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ นี่เนาะครับพี่น้องแบบง่ายๆเลยบ่ต้องยากเนาะครับ อัดไปแล้วมันสิเป็นแบบนี้เนาะครับพี่น้อง นี่ พอ นี่เนาะครับ บ่ใครอันนี้นะ นี่เนาะครับนี่ ก็ปูดๆด้วยปีนี้ก็ถือว่างามเนาะครับนี่ ให้ตัวสั่นตรงหนึ่ง
เท่านี้แหละตัวมันโตกัน
นี่เนาะครับนี่ นี่เนาะครับ อัดไปแล้วนี่บล็อกหนึ่ง10ไอ้ หยังวะ17เส้นนี่ ก็ถือว่างามอยู่เนาะครับนี่ หน่อยๆก็ทารัดไว้จุดเหรียญจุดหยังเนาะครับเนาะ นี่มือหัวขีดไว้สัตว์หนึ่งเนาะครับนี่ ตัวนี้เป็นสัตว์แบบฟ้าอิ่มลอย แบบง่ายเนาะครับนี่ ตัวนี้ ทาน10บ่ป๋า
ด้าน10หลึง
ทาน10ลึงบ่ขี้เกียจโลนึงทาน2ขีดครึ่ง
แม่น
อ๋อไม้หยังนี่
ไม้กระเสก
ไม้เกษตรไม้กฐินไม้เจี๊ยบปนเท่านี้บ่
แม่น
อ๋อไม้กฐิน ไม้กฐินเนาะครับบางพื้นที่ก็เอิ้นผักเกษตรเนาะครับ ผสมไปแล้ว ผสมแล้วตัวนี้ก็หัวเผาเนาะครับ เดี๋ยวให้ป๋าใส่บล็อกเสร็จก่อนเนาะครับเนาะ สิอัดให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะครับป๋าเพิ่นอัดให้เบิ่งแล้วเนาะครับนี่อันดับแรกใส่หัวเผาก่อนนะครับ หัวเผานี่ใส่ไฟ101เกินบ่
ใส่ฝาเอ็ม ก็บังยาวใส่ฝาครึ่ง
บางยาวใส่ฝาครึ่ง บางยาวเนาะครับใส่ฝาครึ่ง ให้พี่น้องลองเบิ่งเนาะครับถ้าพี่น้องอยากอัดนี่เนาะครับลองเบิ่งเฮ็ดบล็อกแบบง่ายๆเนาะครับนี่ แปะเอาแปะเอานี่เชื่อมเอาแปะเอาง่ายๆดีแม่แรงก็เป็นแม่แรงแบบง่ายๆเนาะครับนี่ แท่นอัดก็ง่ายๆ
อืม
นี่เนาะครับ ใส่หัวเผาแล้วก็อ๋อตัวนี้เป็นตัวหมุนขึ้นนำเนาะ
แม่นหมุนขึ้นได้
หมุนขึ้นให้มันได้เร็วกว่าเก่า
หมุนขึ้นจั่งซี้ สะดวกกว่า
ไอหัวเผาเฮาสิไออัดจักเทื่อแนมมึง
หัวเผาโยกไปประมาณ10เทื่อ
โยก 10เทื่ออ๋อ
เราต้องขึ้นแม่แรงให้มันตึงมือก่อน
ขึ้นไม่ได้มันตึงมือก่อน นี่นะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ๋อนี่หัวเผานี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะครับพี่น้อง เพิ่นว่าหัวเผาแต่แรกใส่10เทื่อเนาะครับโยก10เทื่อโอ้มีน้ำตัวเอาคือมีน้ำ
เป็นน้ำ ออก น้ำออก
โอ้ พา นี่บ่ ขนาดหัวเผาซื่อยังมีน้ำเนาะ ก็สิต้อง อัดไว้หลายๆมื้อนะมั้งหัวเผาเปียกโพด โอ้เสร็จออกแบบนั้นเนาะครับ
เนี่ย
เสร็จออกให้มันแห้งก่อน แล้วเบิ่งว่าบางนี่อัดมาแล้วมันสิงามบ่ ให้ป๋าเพิ่นโชว์ฝีมือเนาะครับ นี่นะครับต่อไปเป็น มือลำโตบ่
มีลำตัว
มือลำโต ใส่ไฟหน่อยนึงเนาะ ถ้าใส่สัตว์ใหญ่กว่านี้เป็นจั่งใดป๋า มันเป็นจั่งใด
สัตว์ใหญ่กว่านี้มันบ่งามมัน ขอมันใหญ่
พอมันใหญ่
ขอมันใหญ่มันต้องอัดหลายๆเทื่อขึ้นไม่แรงหลายๆเทื่อ
อ๋อ ขึ้นหลายเทื่อ ถ้าขอใหญ่มันบ่งามเนาะครับเพิ่นเลยเปลี่ยนมาสัตว์อัดเป็นสัตว์น้อยเนาะ
แม่น
เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือว่าให้มันขึ้นได้เร็วๆเนาะครับนี่คือว่าการหมุน
แม่นหมุนได้สามารถหมุนได้
ได้ขึ้นได้ให้มันได้เร็วๆเนาะ
เนี่ยหมุนได้
อ๋อเฮาสิได้ประหยัดสากไว้นำ
ประหยัดเวลาอัด
นั่นเห็นบ่พี่น้องเบิ่งไว้เนาะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ
หมุนขึ้นก็ได้หมุนลงก็ได้
หมุนขึ้นหมุนลงก็ได้เนาะครับ ตัวนั้นเป็นตัวปรับให้มันขึ้นได้เร็วเนาะ
แม่น
สากสั้นสากยาวมันบ่มีตัวรองเด้แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
บ่มีตัวรองสากเนาะครับ เราสามารถหมุนเอาตัวนั้นได้ มือลำตัวเราสิอัดจักเทื่อ
มือลำตัวนี่ประมาณ17เทื่อ
17เทื่อ
17เทื่อ
ให้มันตึงมือก่อนแล้วค่อยนับ อ๋อ ใส่มันตึงมือก่อนแล้วค่อยนับเนาะ
1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12
12พอ
อัด12
17บ่ได้
อัด12
อ๋อ12
เนี่ย
นี่สัตว์2แล้วเนาะครับมีน้ำบ่
น้ำเลื่อน
มีน้ำอยู่
สาเหตุที่มีน้ำเวลาเราผสมขี้เกียจเรา เอาน้ำผสมน้ำมันเป็นฝุ่นนะ
อ๋อถ้าบ่ใส่น้ำเลยมันเป็นฝุ่นโพด
แม่นเป็นฝุ่นมันไง
มันไง ใส่น้ำเพื่อให้มันเวลาเราอัดโตเนาะครับให้มันบีดโตได้ดีเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
ใส่น้ำเพื่อว่าให้มันบีดโตแล้วก็กันฝุ่นนำครับประโยชน์2ต่อ นั่นเนาะครับ สัตว์น้อยเนาะครับ สัตว์น้อยขอมันสิงามเนาะครับ
ของมันงามมันละเอียดกว่า
ตัวนี้เป็นสัตว์ที่3แล้วเนาะครับลองไอ้จากมือหัวเนาะครับมือหัวสัตว์หนึ่ง
เนี่ย
มือลำโตบ่มีข้อเนาะ มีข้อบ่
บ่มีข้อ
บ่มีข้อเนาะ บางน้อยบ่ต้องใส่ข้อดอกเผาทอเรียบร้อยหัวเผาพอดี <laughs>
ดีบ่ดีเบิ่งมัน เอาดีบ่ดีเบิ่ง
โอ้นี่เผานี่เนาะครับโอ้มันตกแถวนี้บ่ป๋า
ตกอยู่รอๆนี่ละ
นี่เนาะครับตัวที่เพิ่นจุดให้เบิ่งแล้วตัวนี้บ่ได้ติดเหลื่อมติดหยังเลย
ติดเหลี่ยมรอบเดียว
เหลื่อมรอบเดียว เผาดีอยู่ ถ้าปิดเหลื่อมหลายกว่านี้เนาะครับเอาให้มันทอมันเผาออกหมดเนาะครับ ไอ้อัตราการเบาเนาะครับมันก็สิเบาดีกว่านี้นะครับเราก็ต้องเพิ่ม กระดาษเหลื่อมไปหลายกว่านี้เนาะครับให้มันหลางเราแค่ว่าเอากระดาษเหลื่อมตัวนั้นเป็นโบกแทนเลยเนาะครับพี่น้อง นี่เนาะครับ สามชั้นแล้วครับ ไอ้แท่นนี่ก็เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะครับแค่เป็นเหล็กฉากแม่นบ่ป๋าเนาะ
แม่น
เหล็กฉากตัวนี้เป็นเหล็กฉากเนาะครับนี่เหล็กฉาก เหล็กฉากสองข้างตัวนี้เป็นแค่เป็นไอ้ เหล็กตัวซี่เนาะครับ เหล็กล่างหน้าสามหน้าสามเนาะตัวนี้เหล็กล่างหน้าสามอยู่หัวบนเนาะครับนี่ ขาตัวนี้เนาะครับ ขาห้องที่เฮาเหยียบมันอยู่เนาะครับเป็นเหล็กล่าง ไอ้เหล็กหยังเขาเอิ้นเหล็กฉากคือกันเนาะ
เหล็กฉากคือกัน
แต่ว่าน้อยกว่าตัวนี้เนาะ
แม่น
บล็อกก็เฮ็ดเองเลยบ่
บอกเฮ็ดเองครับ
อ๋อบล็อกเฮ็ดเอง เฮ็ดเล่นซื่อๆเนาะครับเพราะว่าใจมัก เวลาเฮาสิอัดขึ้นก็หมุนขึ้นปรับขึ้นเอาเนาะเพื่อมันสิได้เร็วเนาะครับ
แม่น ครับ
โยกให้มันตึงมือก่อนเนาะครับค่อยนับเทื่อ 12เทื่อ
หนึ่ง สอง สี่
เสร็จจ้อย เดี๋ยวให้ป๋าเพิ่นอัดไปเรื่อยเนาะครับถ้าไปเบิ่งตอนสิเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ ตัวนี้ใส่ขี้เถ้านำบ่ป๋า ไปใส่ขี้เถ้านำบ่
ใส่ขี้เถ้าตอนปิดเทียด
ใส่ขี้เถ้าตอนปิดเถื่อนเนาะครับแล้วถ้าไปเบิ่งตอนสุดท้ายเนาะครับพี่น้องให้ป๋าอัดไปเรื่อยก่อนเนาะ ตอนนี้เนาะครับมาถึงซัดสุดท้ายแล้วเนาะครับนี่ ซัดสุดท้ายแล้วก็สิเทให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับอัดเสร็จแล้วก็อัดขี้เถ้าแล้วก็สิเทเบิ่งเนาะ ท่อก็บกท่อก็หายไปเหลือหลายเติบอยู่ตัวละเนาะ
หลายเติบอยู่มันยืดตัวก็
อัดแล้วเคยสั่งเบิ่งบ่มันได้จักขีด
ตัดแล้ว ประมาณ3 ขีด
บางนึงนะ
แม่น
เอาก็หนักเติบตัวสั่น3ขีด
มันเอียงเลย
อ๋อเบียดน้อยๆ เบียดเฮาก็เร่งหาเอาเนาะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้แบบนี้เนาะครับก็เบิ่งเอาเนาะครับเพื่อไปไว้เฮ็ดอัดเล่นของเจ้าของเนาะครับ4หุน3หุน บล็อกน้อยบล็อกใหญ่เนาะครับนี่ บล็อกน้อยก็นี่เนาะครับแบบง่ายๆ อุ้ยนั่นหัวฝาตกแบบง่ายๆเนาะครับนี่ เบิ่งไว้เนาะครับเพื่อไปดัดแปลงเฮ็ดเอาเนาะครับปรับใส่ปรับปรุงเปลี่ยนแก้ไขเอาเนาะครับนี่ เพื่อบางคนอยากมีบล็อกเป็นของเจ้าของเนาะครับหมดงบบ่หลายเนาะครับ เฮาสิแนมเอาบ่ป๋าเวลามันเต็ม
วัดเอา
อ๋อนี่เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นขี้เถ้า
เท่า
ยองขี้เถ้า ขี้เถ้าได้ใส่ปูนปลาเติบบ่ขี้เถ้าธรรมดาเลยบ่
เท่าธรรมดา มานี่
ใส่ฝาหนึ่ง บ่ต้องใส่น้ำใส่หยังอัดเลย
ผสมไปแล้วน้ำผสมไปแล้ว
อ๋อ แบบง่ายๆหมุนเอา บ่ต้องมีตัวห้อง บ่ต้องมีตัวห้องสากบ่มี อิหยังเลย เวลาเจาะดิ ฮะ
นะ
เวลาเจาะดิเจาะเอามือเจาะธรรมดานี่บ่
เอามือเจาะ มือเจาะ
<laughs> มันก็มีบิดแหน่หยังแหน่
แม่น
โอ้ เอาขี้เถ้าอัดจักเทื่อขึ้นแล้วเร็วแท้ หาเทื่อ
หาเทื่อ
เอาเท
เพราะว่า
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เห็นบ่ครับเอาว่ามันแจ้งๆเห็นบ่ครับ
เอาเห็นแล้ว นี่เห็นแล้วเอาเทเบิ่งให้เพิ่นแหน่ โอ้เปิดบล็อกนะ
ลำตัว อ๋อเดี๋ยวต้องอัดเทียดไม้ก่อน
โอ้อัดเถื่อนใหม่ก่อนบ่
เนี่ยไปเทียดไม้ก่อน
ไอ้อัดขี้เถ้าแล้วเนาะครับต่อไปเป็นใส่เถื่อนเนาะครับนี่ เถื่อนเฮาจำกัดบ่ว่าเฮาสิใส่ไอ้นี่เท่าใดยาวเท่าใด เอาแล้วแต่เฮาสิตัดเลยประมาณเส้นหนึ่งอะ
ประมาณเส้นบ่เกินเส้นหนึ่ง
บ่เกินเส้นหนึ่งเนาะครับ บ่ได้ใส่ไม้ดูไม้หยังเนาะครับด้ามไม้กวาดง่ายๆนี่
ดามไม่ขวดยังไงดามไม่ขวดห้างดามไม่ขวดห้าง
<laughs> เอาง่ายๆเลย ไม้กวาดเก่าเนาะครับเฮ็ดเถื่อนบั้งไฟ เอาต่อไปแบบนี้เราสิได้อัดอีกบ่ ฮะ
บ่ได้
ตอกแล้วก็แล้วเลย เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
มันนี่ก็เทเบิ่งเนาะครับอ๋อนี่เสร็จแล้วเทเบิ่ง
เห็นบ่ ต่อไปสิเบิ่งลำตัวได้รุ่นเด้อว่าสิเป็นจังได
<laughs> เบิ่งรุ่นเบิ่งลำโตเนาะครับว่าสิเป็นแบบใดสิงามบ่ นี่ ทรายอัดได้เคยเปลี่ยนบ่
เปลี่ยนถ้ามันละเอียดแห้งแล้วก็เปลี่ยน
อ๋อ ถ้ามันมุนหลายก็เปลี่ยน
เฮาก็ไปออกคนละข้างตัว มันอยู่คนละข้าง
ถ้ามันมุนหลายมันอัดบ่ค่อยอ้วนบ่ค่อยงามมันบ่ไข่
มันบ่อ้วน มันบ่ยืด
บ่ยืด หัวบ่โป้ดอกมั้งเนาะ <laughs> พอไส้เนี่ยมันอาจสิงามอยู่
รอลุ้น นี่ตัวขวานหู
อ๋อ โอ้ขวานหูก็ใหญ่ตัวล่ะเนาะ
ใหญ่ใหญ่หูใหญ่
8-9 มิลมั้งน่ะเนาะ
ประมาณนั้น
เปิดดาก
เป็นหูลม
นี่เนาะครับวิธีถอดบล็อกเนาะครับนี่เวลาอัดเสร็จแล้ว
ไส้บ่ยุบ
ทรายบ่ยุบ
คันถ้าไส้ยุบบ่นี้มันสิบวม ข้อมันสิบวม
อ๋อ มันสิบวมมันใหญ่
แม่นบ่มันบ่มีไส้บังคับเด้
มันบ่มีมันบ่แน่นเนาะ
แม่น
ทรายที่อัดแล้วก็เอาโอ้โห
สวยงามมากครับ
โห
งอหน่อยนี่ <laughs> งอช่วงใต้
<laughs> โอ้
ช่วงสากมันงอเนาะ
แม่นอยู่โตที่ผมว่าเนาะ
นั่นล่ะ
ตอนนั้นต้องไว้แก่ใหม่นี่เนาะครับโอ้ หัวงามอยู่
มีเฮาดัดเอาก็ได้
อ๋อดัดเอาได้บ่
ดัดเอาได้มันบ่ทันนี่มันบ่ มันยังอ่อน
นี่เนาะครับพี่น้องหลังจากที่ให้ ป๋าเพิ่นอัดให้เบิ่งแล้วเนาะครับนี่4หุน17เซนเนาะครับประมาณ2ขีดกว่าเนาะครับ3ขีดเนาะครับนี่ อ๋อ นี่เนาะครับหวังว่าคลิปนี้เนาะครับสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องชาวบั้งไฟมือใหม่เนาะครับสำหรับสายโยกเนาะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องสวัสดีครับ